อันนี้เป็นพระนางพญาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับ ขาว โอเคโอเคนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงบารมีของหลวงปู่เผือกเนี่ยนะ ผมบอกเลยนะมากมายนะครับ แล้วหลวงปู่เผือกเนี่ยได้รับนิมนต์ไปร่วมปลุกเสก พระสมเด็จอินโดจีนปี85ด้วย นะครับ สมเด็จอินโดจีนปี85ด้วย นี่ อ่ะ ดูกันนะครับดูกันนะ นี่ โอ้โหแบบนี้ ถึงยุคเลยครับถึงยุคตาเปล่าเลยฮะนี่แทบไม่ต้องลงกล้องเนี่ยพี่ดูดิเนี่ย นะครับ จัดสร้างในราวปี 2493 ถึง 96 นะครับ อ้าวเดิน ไป นี่แหละครับถึงยุคเลยนะครับนี่แหละครับถึงยุคเลย นะฮะนี่แหละครับ นี่ เอา อย่าบอกนะ นะฮะว่าไม่รู้จักกันแล้วเนี่ยพระนางพญาหลวงปู่เผือกเนี่ย โอ้โห ถึงค่านิยมจะไม่มาก แต่ผมบอกเลยว่าพุทธคุณเนี่ย เกินราคา นะ ฮะ แล้วอีกอย่าง พี่ๆต้องเข้าใจอย่างนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วได้รับการถ่ายทอดการทำพระผงสมเด็จมาด้วย นะฮะ เนี่ย โอ้โหแล้วพี่ๆดูความเก่าเนี่ยอะ เนื้อผงก่อนปี 2500 เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม แล้วตัดปีกแบบเนี้ยเนี่ยตัดแล้วมีรอยสันขึ้นมาให้เห็นอย่างเงี้ยพี่ๆระวังนะครับไปเจอเรียบๆแน่นๆก็ระวังกันไว้นะพี่ๆนะแบบนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ